ค่ะ
ครับผมพูดถึงวันนี้หนะครับมาดูการ
ค่ะ
ประกวดทีมชาติไทยก่อนเดินทางไปเกาหลี
ค่ะ ก็วันนี้ก็มาดูการฝึกซ้อมนะคะ ที่สนามราชมังคลานะคะ ซึ่งจะเป็นการซ้อมก่อนที่จะบินไปเกาหลีใต้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ไฟเก้าโมงเช้านะคะ ก็แน่นอนนะคะ การเจอกับเกาหลีใต้เนี่ยก็เป็นทีมที่แรงกิ้งเบอร์ ยี่สิบสอง ของโลก ส่วนเราเบอร์ หนึ่งร้อยหนึ่ง ก็เห็นว่าอันดับเนี่ยต่างกัน แปดสิบ อันดับนะ มันก็ ต้องต้องยอมรับว่าเจอคู่แข่งที่ที่มีความแข็งแกร่งมาก แล้วก็เขาก็ไม่ได้ประมาทเราเลย เอาตัวผู้เล่นที่อยู่ในลีกยุโรปมาเกือบทั้งหมดนะคะ ก็เป็นเกมที่หนักมาก ก็มีการพูดคุยกับโค้ชอิชินะคะ อิชิก็พยายามตั้งใจเต็มที่นะคะ พยายามจะเข้าใจว่าเกมเยือนก็ยิ่งยากนะคะ ตั๋วที่เกาหลีก็ขายเกือบหมดเหมือนกัน หกหมื่น ที่นั่ง ส่วนที่เราเองก็ขายหมดเหมือนกันนะคะ เกือบ สี่หมื่นแปดพัน ที่นั่งนะคะ ก็ อะไรก็อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ยากเย็นนะคะ น้องๆทุกคนก็มีกำลังใจกันดีนะคะ แล้วก็ได้คุยกับอิชินะคะ ก็มีการแต่งตั้งอุ้มธีราทรเป็นกัปตันทีมที่จะลุยใน ศึกครั้งนี้นะคะ ทั้งวันที่ ยี่สิบเอ็ด และก็วันที่ ยี่สิบหก ที่จะเล่นที่สนามราชมังคลานะคะ ก็อยากจะขอแรงเชียร์นะคะ จาก ผู้เล่นคนที่สองเหมือนเดิมแฟนบอลชาวไทยนะคะว่าครั้งนี้เป็นครั้งสำคัญนะคะ ถ้าเราเก็บแต้มได้เนี่ยมันจะเป็นประวัติศาสตร์ใหญ่ นะคะ เราแทบจะไม่เคยชนะเกาหลีใต้เลยนะคะ ก็ เมื่อวานไปงานแต่งนิวทิติพันธ์ยังแซวเขาเลยว่าเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วตอนเขาเล่น ยู สิบเก้า เคยชนะเกาหลีใต้ แล้วก็ทิติพันธ์ม่วงจันทร์เป็นผู้ยิงในใน สิบสอง ปีที่แล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ยังแซวว่าใครจะยิงได้นะ มันก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แน่ ถ้าเราชนะหรือว่ามีแต้มเสมอกับทีมที่แรงกิ้งสูงกว่านะคะฟุตบอลอะไรๆก็เกิดขึ้นได้เสมอนะคะ ก็เชื่อว่าทีมก็มีความพร้อมนะคะ ทั้งร่างกายแล้วก็กำลังใจจิตใจนะคะ ทุกคนก็พร้อมที่จะสู้เต็มที่นะคะ ก็ก็ต้องเร่งแลกเลือดกันนะคะค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ในในส่วนของการเตรียมการที่ประเทศไทยครับ นอกเหนือจากการที่ตั๋วขายหมดแล้วเนี่ยแฟนบอลถามว่าจะมีจอยักษ์ที่หน้าสนาม
ขอขอไปประชุมกันก่อนนะคะ ก็คิดว่าบรรยากาศเก่าๆก็น่าจะกลับมานะคะ ตั๋วก็ไม่เคยขายดีอย่างนี้มา น่าจะในรอบแปดปีป่ะคะนะคะ ก็ วันนี้ก็ถือว่ากระแสได้รับกระแสตอบรับจากแฟนบอลไทยเป็นอย่างดีนะคะ อาจจะหลายหลายอย่างนะคะ อันนี้ส่งอาจจะแรงกิ้งของเราที่ดีขึ้น แล้วก็เชื่อว่า แป้งในฐานะที่วันนี้ก็ต้องถอดหมวกผู้จัดการทีมชาติออกนะคะ ก็เป็นหมวกของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ตั้งใจนะคะที่จะพัฒนาในทุกมิตินะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะ การที่ ทุกคนก็ตั้งความหวังอยากให้บอลไทยไปบอลโลก ทุกชาติที่อยู่ในเอเชียก็อยากได้นะมันก็ต้องจะต้อง แน่นอนทุกคนก็ไม่มีใครยอมกันนะคะแต่สำหรับแป้งเองก็ตั้งใจว่าจะทำให้มีพัฒนาการนะคะในในทุกมิตินะคะก็ อย่างที่บอกนะคะสมบัติอันล้ำค่าของสมาคมก็คือทีมชาติไทยทุกชุดโดยเฉพาะชุดใหญ่นะคะก็ทุกสิ่งก็มีความสำคัญแล้วก็สมบัติอีกด้านหนึ่งก็คือ ลีกไม่ว่าจะเป็นทีหนึ่งทีสองทีสามก็จะเห็นนะคะว่าทีสามเรามีการปรับปรุงนะคะตอนนี้ทุกทีมได้รับเงินไปแล้วแล้วก็มีการถ่ายทอดนะคะในคู่ที่ชิง แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนลีกนะคะก็เราก็มองว่าจริงๆลีกสามเนี่ยเป็นลีกที่มีความสำคัญมากเป็นลีกที่จะส่งผลผลิตดีๆมาสู่ลีกสองแล้วก็ลีกหนึ่งแล้วก็แน่นอนนะคะนำส่งผลผลิต มาสู่ทีมชาติไทยของเรานะคะก็อยากให้เป็นกำลังใจนะคะให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ ยู ยี่สิบสาม ด้วยที่ขณะนี้กำลังเดินทางไปแล้วไปอุ่นเครื่องที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะก็ทั้งสองทีมก็เจอศึกหนักกันทั้งคู่นะคะก็ เราก็เต็มที่อะค่ะค่ะ
คุณแป้งครับพูดถึงวันนี้หน่อยครับนักเตะเซอร์ไพรส์วันเกิดครับผมเป็นไงบ้างฮะ
ก็นักเตะชุดนี้ก็มีความคุ้นเคยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเจนะคะก็ต้องยังบอกว่ากับเจนี่คุ้นเคยกันมากไลน์คุยกันตลอดนะคะแล้วก็น้องๆอีกทุกคนนะก็ก็เป็นเค้กก้อนแรกนะคะที่ได้รับก่อนที่จะเป็นวันเกิดจริงพอดีวันเกิดยี่สิบเอ็ดมีนาก็เมื่อกี้อิชิเขาบอกว่าจะเอาแต้มมาฝากเป็นของขวัญวันเกิด <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีใครไปบ้างป่ะเนี่ยที่ที่เกาหลี